ครับผม พอขุดมาได้8 ตันกว่าเนี่ยโอ้มีความสุขพอปีที่2มาไอ้คนมาแซวมันขึ้นต้นถ้าจะผ่านนี่ต้องอ้อมไปอีกทางครับ ส่วนใหญ่ที่ทำแซวแนวทางผมอะ บ้าทุกคนอะ ไอตอนแรกมันว่าเราบ้าแต่ส่วนใหญ่พอขุดแล้วมึงอะบ้า เอามาดูแปลงที่แต่นี้อีก เมื่อวันที่23 เมษาที่ผ่านมาเนี้ย8 ไร่ขายไป400,000ครับ เอาแบบเนื้อๆไปเลยนะ แคนบ้านผมเรียกแคนนะ มา มันไม่ต้องรีบนะผู้ใหญ่มีที่เรามีทุนเนี่ยทิ้งแม่งทำไป200 ไร่ทิ้งไหมขุดไร่ละ15 ตันโอ้โห เกษตรจังหวัดไปถ่ายรูปที่บ้าน <laughs> นะ อันนี้ขุดไปเมื่อวันที่23 เมษา ปีนี้นะครับผมนะ ดูเอา นะ พูดมากเจ็บคอนะ
นะครับ
<laughs> เป็นไงพี่พอได้ไหม
ชื่อแขกดำมีชื่อทางการไหมครับ
ไม่มีครับผม
ไม่มีนะ
เหลือแต่ตัวแขกดำ คือครับแขกดำเนี่ยมันจะเป็นลูกผสมที่ท่านอาจารย์โอภาสดร.โอภาสบุญเสคือปลูกอยู่คู่กัน ถ้าแขกดำเนี่ยใบมันจะติดต้นมากกว่าเกษตรศาสตร์72นะครับผมตอนนี้ ถามว่าผลผลิตดีไหมดีครับผมถ้าเป็นดินเหนียวดีอะไรดีปีแรกดี พอปีที่2เนี่ยมันจะ จากเคยได้8มันจะเหลือ4 ตัน3 ตันคือมันคนละเรื่องกับปีแรกเลยนะแป้งก็จะต่างกันเยอะนะครับตัวแขกดำเนี่ย ก็จะระบาดหนักเขตจังหวัดลพบุรีนะครับผมแขกดำ ครับผมแล้วก็ไปทาง อำเภอ ออกไปทางเทพสถิตทางนี้จะปลูกแขกดำเยอะนะครับมันจะต้นใกล้เคียงกับเกษตรศาสตร์72มาก แต่เกษตรศาสตร์72เนี่ยการติดใบเนี่ยจะน้อยกว่าแต่ถ้าแขกดำเนี่ยมันจะติดใบแห้งติดต้นยาวเลย นะครับเป็นพันธุ์เถื่อนนะครับผมแต่ว่า ดีเป็นบางจุดนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวไปบอกพันธุ์เถื่อนมากก็น้อยใจอีกอาจารย์หนู เนี่ย เดี๋ยวแม่งต้องว่าผมนะ <laughs> มันไม่ใช่ว่าผมปิดกั้นนะครับแต่ว่าบางทีเนี่ยคนไปซื้อมาเนี่ย หนึ่งเราตั้งใจว่าเห็นหัวเขาดีโอ้เนี่ย หัวมันโหเหมือนของอาจารย์ใช่ไหมกูอยากได้ชิบหายสักกล่องนะพอปลูกแล้วหัวเท่าแครอทเงี้ย มันหมดทุกสิ่งทุกอย่างแม่งหลอกกูอีกแล้วคุณหลอกดาวนะครับ แต่ถ้าของอาจารย์แนะนำเนี่ยไม่ต้องกลัวของแท้ทุกอย่างครับเพราะผมเนี่ยยังรับราชการอีก3 ปี นะ ถ้าผมยังไม่ตายผมก็ยังทำมันอยู่นี่แหละไม่มีใคร ทำเก่งเท่าผมอะเขาก็ต้องเชิญผมไป นะผมก็ต้องไปโม้ไปเรื่อยนะ ตอนนี้ใครจะทำไม่ทำมันอยู่ที่บุญแต่ละคนนะครับผมเนาะ เรื่องพวกนี้ผมจะบอกขึ้นกับบุญพันธุ์ใหม่เป็นเรื่องที่ดีแต่เราก็ต้องปรุงดินนะครับผมไม่ใช่อยากได้พันธุ์ใหม่แต่ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยไม่ไหวนะครับดินมันเสื่อมโทรมเราก็ไม่ทำอะไรเงี้ยเนี่ย กอนึงมันยกแทบจะไม่ไหวผมกั้นใจยกถ่ายรูปหัวมันใหญ่เวลาเราปลูกมันเห็นหัวใหญ่อยากยกถ่าย บางทียกปวดหลังนะแต่ว่ามันมีความสุขกับคนทำมันนะคนไม่รู้หรอกแม่งบ้าอะไรของมึงเนี่ยโอ้โหใหญ่ขนาดนี้หลังเสีย ถ้าเราปลูกมันเราก็อยากปลูกมันถ้าคนทำอ้อยก็อยากจะไปถ่ายคู่กับอ้อยต้นละ 4-5 เมตรใช่ไหมผู้ใหญ่ นะอันนี้เกษตรกรเนี่ย แต่นี่อยู่ไหนครับเชียงรายครับผมนะเชียงรายก็รอเราอยู่นะครับเนาะ ก็ฝากไว้นะครับพี่น้องก็ อยากได้ผลผลิตดีๆมีคำถามอย่างอื่นอีกไหมครับ มีไหมครับพี่ข้างหลัง
KU 72กับเกษตร 72
ครับ
ตัวเดียวกันไหม
ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษน่าจะอันเดียวกันนะ KU นะ KU เนาะอันนี้ KU อันนี้เนาะ KU 72ก็คือตอนมหาลัยครบรอบ72ปีถ้าภาษาไทยก็คือมหาลัยเกษตรศาสตร์72ปี <laughs> นะอันเดียวกัน คนที่เมืองกาญก็จะฉลาดเยอะบางทีก็ซื้อ KU 50ไปปลูกกับเกษตรศาสตร์50ก็มีหลายคนนะครับ <laughs> ไม่คนที่เมืองกาญนี่แหละผมเพราะผมมาบ่อย บางสมัยก่อน KU 50ดังๆก็ซื้อ KU 50ไปปลูกกับเกษตรศาสตร์50อะไรเงี้ย <laughs> อันนี้เราหลอกตัวเองเพราะเราไม่รู้ครับไม่เป็นไร
ที่ลาวปอดมีเยอะมากครับ
ครับ ครับ อันเดียวกันนะพี่เนาะอันเดียวกัน ก็ ครับ อ๋อครับก็มีข้อสงสัย ต่อไปนี้รู้จักอาจารย์แล้วก็อย่าให้เขาหลอกเราก็โทรไปถามได้เข้าไปดู
ก็พื้นที่นี้ก็สามารถ ติดต่อพี่หมูได้เขาจะดูแลอยู่พื้นที่นี้เลย
ครับให
เดี๋ยวหลังจากนี้พี่หมู
้พี่หมูเป็น
แบ่งปันเนี่ยตอนนี้พี่หมูไม่ได้แบ่งปันเลยว่า
ครับ
มันแครอทขยับขึ้นมาเป็นเท่าไหร่
ว่า ก
<laughs> พี่ห็มูเป็นแปลงเดียวที่
คือ
ผลผลิตขึ้นสูงนะ
พี่หมูเนี่ยผมได้มาเจอผู้ใหญ่เนี่ยผมเจอครั้งแรกผมไม่ทำเลยผมบอกโอ้ยผมบอกแกผมไม่ทำหรอกไม่ใช่ผมเป็นผู้วิเศษแม่งแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องไม่ใช่นะครับถ้ามันไม่ดีก็คือไม่ทำนะคือ
สูงสุดในกลุ่มนะ ที่กับ
อยากจะให้ทุกคนทำแล้วร่ำรวยนะอยากให้มีอยู่มีกินนะคือทุกคนนะพอปลูกมันสำปะหลังเนี่ยทุกคนจะร้องยี้หมดอ่ะคือมันเป็นอาชีพเหมือนต่ำต้อยอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่นะครับผมนะเพราะว่าอะไรมันสำปะหลังมันเป็นพืชเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของแบบส่งออกอันดับหนึ่งแล้วก็เป็นอาหารของชาวโลกครับ ซึ่งวันนี้ที่มันไม่ไปหน้ามาหลังเพราะว่าภาครัฐไม่ได้มาช่วยพวกเราสองพวกเราก็กัดต่างคนต่างอยู่ พอจะรวมกันทีก็ทะเลาะกันไอ้คนนี้มันจะได้ผลประโยชน์ไอ้นั่นจะ มันก็เลยไม่มีใครมาช่วยพวกเราก็จะถูกทิ้งโดยเฉพาะคนจังหวัดกาญจนบุรี คนอุทัยธานี ราคามทำไมถึงต่างจากโคราชเป็นบาทครับผมนะ เพราะเราต่างคนต่างอยู่เดี๋ยวอาจารย์ประภาสมาเนี่ยเอามาเรารวมกันเอ้ยอาจารย์ประภาสมารวมก็ต้องได้อะไรจากคนนั้น แม่งกูจะทำกูก็น้อยใจกูไม่ทำแม่งหรอกนะผมก็มีเงินเดือนผมก็มันก็เลยไม่มีใครมาช่วยเราใช่ไหมสถาบันมันควรจะมีสถาบันเรื่องมันสำปะหลังอะไรที่เป็นเรื่องเป็นราวที่มาช่วยพวกเราจริงไหม นี่ไม่ใช่จะลงสสนะแต่ว่า เนี่ย ผมเจอปัญหาเงี้ยคนเมืองกาญคนฉะเชิงเทราถามผมมาตั้งแต่ผมบรรจุมาใหม่ๆจนถึงวันนี้จะเกษียณแล้วเนี่ยคำถามเดิม ผมถึงบอกว่าไม่ต้องมาถามมีหน้าที่เดียวคือเราจะทำยังไงให้ได้สมมติราคา 2.50 บาทกูจะอยู่ได้หรือจะเลิกปลูกผมถามใน Facebook ถ้าเกิดราคามันลงไปที่ 2.50 บาท บอกเมืองกาญโอ้โหเมืองกาญ 1,800 มาตั้งนานแล้ว <laughs> หัวหน้า ใช่ไหมกูก็ยังปลูกแต่โซนที่เขา3 บาทกว่าเขามาที่ 2.50 บาท ทำยังไงที่จะให้มันอยู่ได้ ครับ พี่
นะครับผมมีคำถามครับอาจารย์ครับ มีคำถามเยอะแยะเลยวันนี้เตรียมไว้แต่ว่าฟังอาจารย์บรรยายไปเรื่อยๆก็เลยหมดคำถามไปนะครับ แต่ว่าก็ยังมีคำถามอยู่นะครับ
เยอะ
สำหรับคนในพื้นที่บ้านเก่าเนี่ยนะครับ แล้วว่าหลาย ๆ ที่บางทีก็ไม่มีต้นพันธุ์มันเก็บไว้เอง หรือว่าไม่มีที่จะซื้อ ก็ขุดมันออกไปแล้วก็เก็บต้นไว้เนี่ยอาจารย์เห็นด้วยไหมครับที่จะเก็บต้นมาตั้งไว้ครับ
ครับ ตั้งไว้ได้ครับผม ฮะ
คิดว่ามันจะเสียหายไหมครับหรือว่ากับผลผลิตที่จะได้นะครับ
ผู้ใหญ่อีกทีที่ครับว่าตั้งตัดต้นมาตั้งไว้
ใช่ครับบางทีก็ต้องเก็บต้นไว้เพราะว่าเราขุดเอาหัวไปขายแล้วใช่ไหมครับต้องเอาต้นมาตั้งไว้ที่บ้านอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับครับ
ตั้งต้นไม้บ้างตั้งไว้กลางแดดบ้างอย่างเงี้ย
โอเคครับ
อาจารย์เห็นด้วยหรือเปล่าว่ามันจะทำให้ผลผลิตเราเสียหายไหมครับหรือว่ามันด้อยคุณภาพหรือเปล่า
อ๋อ
จากประสบการณ์ของอาจารย์ครับ
อ๋อ อ๋อเราป้องกันได้เอ้ผมเอาไว้ตรงไหนวะ ผมก็เอาลงมาแล้วผมจะเซฟมันหายไปพวกนี้ ผมจะ
เพราะว่าบางท่านเนี่ยบางคนชาวไร่บางรายเนี่ยก็เก็บไปจนแบบมันแตกยอดแล้วอะแตกยอดขึ้นไป
ครับครับ
มันก็เหมือนฟอบ้างอะไรเงี้ยต้นฟอเนี่ยอาจารย์ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าครับ
เอาอย่างนี้นะครับอันนี้ผมจริงๆเมื่อกี้ผมมีรูปที่ผมวิธีการเก็บต้นนะแต่ผมเซฟเมื่อคืนมันหายไปไหนไม่รู้ ตอนนี้ต้นอย่างเงี้ยนะครับ มันมีหลายวิธีการนะครับผมตอนนี้ต้นอย่างนี้ ไม่อยากพวกเราต้นที่เราจะตัดต้นไปขายตอนนี้เราแล้งอีก2 เดือนนะครับ แล้ง2 เดือนเนี่ยผมแนะนำให้พี่ใช้รถไถดึงนะครับ ต้นมันเนี่ยปักไว้กลางแจ้งนะครับอย่าเอาไปไว้ในร่มมา